มาดูประเด็นนี้กันหน่อยนะฮะ มีชายชาวลาวคนหนึ่งเนี่ยเขาก็นั่งรถแท็กซี่ไปส่งพี่ชายที่สนามบินสุวรรณภูมิเขาไปจากบางแค
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่มันมีการแชร์กันออกมา เพราะว่ามิเตอร์มันไปไวอย่างกับจรวดเลยปกติแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะ
เฮ้ย
นั่งจากบางแคไปสุวรรณภูมิลองเดากันซิว่าราคาประมาณเท่าไหร่ แต่มิเตอร์รายนี้พุ่งสูงไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทด้วยกันครับ เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็มีการถ่ายคลิปทุกอย่างนะ
โอ้โฮ
เห็นชัดเจนเลยว่าทำไมมิเตอร์มันกระพริบเร็วมากเลยนะ
เออ มัน มันไปเรื่อย ๆ เลยนะ
ใช่มันไม่ไม่หยุดเลยนะมันแบบมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อย ๆเลยอะ
หลายคนถึงขั้นแซวกันเลยบอกว่า โอ้โห ไวกว่ารถติดก็คือมิเตอร์ของพี่แท็กซี่คันนี้นั่นแหละ
ไวไป
ไวไปไวเกิน
เออ
ทีเนี้ยคุณผู้ชมฮะ นอกจากคิดไป หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทแล้วยังไม่พอนะฮะ พอไปถึงสถานที่แท็กซี่รายนี้บอกว่า โอเคมัน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทเนี่ย งั้นขอตัวเลขกลมๆสวยๆแล้วกันขอ สองพัน
ตลก
โอ้โห
แทนที่จะลดให้นี่ขอเพิ่ม
ขอเพิ่มเนี่ยคุณผู้ชมคือคลิปนี้มีการแชร์กันนะฮะ ในเพจอยากดังเดี๋ยวจะให้รีเทิร์นเนี่ยเขาก็มีการโพสต์บอกว่ามีชาวลาวคนหนึ่งนั่งแท็กซี่จากบางแคไปส่งพี่ชายที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยคุณผู้ชมครับไปถึงเจอแท็กซี่โกงมิเตอร์พุ่งเร็วมากนะฮะเขาบอกว่าพุ่งเร็วกว่ามิเตอร์ไฟฟ้าอีกอะคือจุดที่ถ่ายเขาก็มีการถ่ายไปตกใจเหมือนกันคุณผู้ชมครับเพราะว่ามิเตอร์ที่มองไปปุ๊บกลายเป็นกลายมา หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทแถมอย่างที่บอกไปเรียกเก็บเพิ่มจริงๆแล้วขอเก็บ สองพัน แล้วกัน ทีนี้เจ้าตัวเขาก็เลยบอกว่าผมมีในตัวอยู่แค่พันเดียวเนี่ยคุณจะเอาหรือเปล่า
เออ
เออถ้าคุณไม่เอางั้นก็เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจแล้วกันนะ
เออ ให้ตำรวจมาเคลียร์แล้วกัน
เออสรุปสุดท้ายเขาบอกว่าโอเคพันเดียวก็เอาเพราะมันมากกว่าอยู่แล้วคุณผู้ชมฮะทีนี้เขาก็มีการถ่ายปงถ่ายป้ายทุกอย่างเนี่ยจัดจับเก็บชื่อทุกอย่างเรียบร้อยเอาไว้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนขับกับป้ายเป็นชื่อคนคนเดียวกันหรือเปล่านะฮะหลังจากนั้นพอเขานั่งส่งพี่ชายเสร็จเขาลองนั่งแท็กซี่จากสนามบินกลับไปที่บางแคเหมือนเดิมสรุปว่า
เออ
สามร้อย บาทเองนะ
โอ้โฮ แล้วไอ้เมื่อกี้มันคืออะไร?
นั่นสิแล้วเมื่อกี้จ่ายไปพันหนึ่งด้วยอะจ่ายไปแล้วพันหนึ่งส่วนต่างเจ็ดร้อยหายไปไหนเนี่ยคุณผู้ชมฮะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาเตือนกันเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากมาต่อว่าหรือว่ามาให้ร้ายใครนะฮะแต่เขาก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับคนไทยหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติเพราะมันไม่ถูกต้องทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปไปเจอในกลุ่มคุณผู้ชมครับเป็นกลุ่มรวมพลคนขับแท็กซี่เขาก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะฮะ
เออ ครับ เออ
ใช่ไหมพอพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหคือคนขับแท็กซี่หลายคนเขาก็พูดกันนะบอกว่าทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าโดนโกงแล้ว
ว่าไง?
โดนโกงอยู่แล้วเพราะปกติวิ่งไปเนี่ยสักประมาณสามร้อยไม่เกินสี่ร้อยเองและการทำแบบนี้มันทำให้คนขับแท็กซี่คนอื่นๆเนี่ยเขาเสียหายไปด้วยนะฮะ
แน่นอน อ่ะ เพราะฉะนั้นกรมการขนส่ง เอ่อกรมขนส่ง
อืม
ต้องเข้ามาตรวจแล้วเพราะว่าอะไรคือถ้าไปดูในคลิปจริงๆอ่ะมันมีภาพชัดเจนมันมีชื่อชัดเจน
ครับ ใช่ ระบุทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างชัดเจนเลย ทะเบียน ชื่อนามสกุล
เออ
ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นไปตรวจสอบกันหน่อยนะฮะ และที่สำคัญเขาบอกว่า คือหลายคนก็เข้ามาบอกกันไงบอกว่าพอถูกจับไปอ่ะมันก็ถูกปรับไปแค่นิดหน่อยเอง หลายคนก็ยังคงกลับมาทำอีกเหมือนเดิม
ต้องทำประวัตินะต้องทำประวัตินะครับเพื่อที่จะจะได้รู้ว่า
อืม ก่อเหตุซ้ำซากหรือเปล่า
ปัญหาเออเนี่ยเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าตั้งใจโกงอ่ะ
อืม
ถ้ามีช่องหรือก็โกงอีกใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของผู้โดยสารคนหนึ่ง
ใช่